สวัสดีครับ วันนี้มีแฟนเพจทั้ง Facebook และ YouTube สอบถามกันเข้ามาว่า การโพสต์ใน Facebook เชิญชวนให้เล่นการพนันเนี่ย ผิดกฎหมายหรือไม่ สวัสดีครับ ใครแวะเข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเรา คู่หูทนายป่วยด้วยนะครับ ตอบตรงนี้เลยนะครับ ชัดๆว่าผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติการพนันมาตรา 12 คือผู้ใดจัดให้มีหรือเป็นการเชิญชวน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ให้ประชาชนเล่นการพนัน มีโทษจำคุก ปรับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ มีความผิดตามกฎหมาย และที่สำคัญการโพสต์หนึ่งครั้งมีความผิดต่อหนึ่งคดีนะครับ โพสต์กี่ครั้งก็เป็นกรรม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 ไป สำหรับการโพสต์เชิญชวนเล่นการพนันเนี่ยทำให้ครอบครัวหรือสถาบันครอบครัวเนี่ยมีความเดือดร้อนหรือแตกแยก บางคนเนี่ยอาจจะเอาเงินเก็บของตนเองเนี่ยมาละลายกับการเล่นการพนัน หยุดเถอะครับ หยุดเชิญชวนให้ประชาชนเล่นการพนันนะครับ แล้วอย่าหาว่าทนายไม่เตือนนะครับผม สวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ